สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตรวจสอบข้อมูลด้านเนื้อหานะครับ หรือการทำความสะอาดข้อมูลนะครับในมิติดูความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตัวแปรนะครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องทางด้านเนื้อหานะครับ คลิปที่พูดถึงเนื้อหาการทำความสะอาดข้อมูลหรือ Data Cleaning นะครับ ได้มีการ upload มาแล้วบางส่วนนะครับ เช่นการตรวจสอบหมายเลข ไอ ดี การตรวจสอบความถี่นะครับ เมื่อตรวจสอบพบแล้วก็มีคลิปแนะนำสำหรับการแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ และคลิปนี้เป็นการตรวจสอบข้อมูลเชิงเนื้อหานะครับ สำหรับการตรวจสอบข้อมูลเชิงเนื้อหานะครับ มุ่งตรวจสอบข้อมูลนะครับ ระหว่าง สอง ตัวแปรนะครับ ที่ได้ทำการเก็บข้อมูลมาแล้ว ดูความสัมพันธ์เชิงเนื้อหานะครับ ความสัมพันธ์นี้เป็นได้ทั้งแบบ association และ causal relationship นะครับ ตัวอย่างสำหรับความสัมพันธ์เชิง สาเหตุหรือ causal relationship ก็คืออายุกับระดับชั้นปีการศึกษานะครับ เมื่ออายุมากขึ้นนะครับ ระดับการศึกษาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับตัวอย่างของความสัมพันธ์แบบ association ก็คือระดับการศึกษาของบิดา และการศึกษาของมารดานะครับ เพราะว่าการศึกษาของบิดานะครับ ไม่ได้กำหนดระดับการศึกษาของมารดานะครับนะครับ นี่มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะยกก็คืออายุกับชั้นปีที่ศึกษานะครับ ตามเกณฑ์แล้วเราจะพบว่านะครับผู้ที่ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาหรือม หนึ่ง นะครับหรือ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็จะมีอายุที่ สิบสาม ปีนะครับ สิบสี่ ปี ม สอง สิบห้า ปี ม สาม สิบหก ปี ม สี่ สิบเจ็ด ปี ม ห้า และ สิบแปด ปี ม หก นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่านะครับ กลุ่มส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการศึกษาตามเกณฑ์นะครับอย่างเช่นนะครับอายุ สิบสาม ปีนะครับส่วนใหญ่ก็คือ อยู่ชั้นม หนึ่ง นะครับอายุ สิบสี่ ปีส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นม สอง อายุ สิบห้า ปีส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นม สาม อายุ สิบหก ปีส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นม สี่ นะครับอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นม ห้า อายุนะครับ สิบแปด ปีนะครับจะเห็นว่ามีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับก็คืออายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับก็จะอยู่ชั้นม หก นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีนะครับคนที่อายุเหลื่อมเล็กน้อยนะครับเช่นนะครับอายุ สิบสอง ปีอยู่ชั้นม หนึ่ง หรืออายุ สิบสี่ ปีอยู่ชั้นม หนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้นะครับดังนั้นนะครับ คนที่มีอายุบวกลบหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ว่า อยู่ในชั้นนั้นนะครับแต่กรณีที่ผมจะให้ แนะนำให้ตรวจสอบนะครับก็คือ คนที่มีอายุห่างจากเกณฑ์ที่ว่าพอสมควรนะครับเช่นนะครับอายุ สิบสอง ปีอยู่ชั้นม สอง นะครับ หรืออายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีอยู่ชั้นม สาม นะครับอายุ สิบห้า ปีอยู่ชั้นม หก อายุ สิบหก ปีอยู่ชั้นม หก เป็นต้นนะครับเนื่องจากว่า ถือว่าค่อนข้างจะมีความแตกต่างระหว่างอายุกับเกณฑ์ที่ศึกษานะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามถ้าหากตรวจสอบแล้วไม่มีความผิดพลาดในการลงข้อมูลนะครับ เราก็คงต้องยอมรับนะครับว่าการลงบันทึกหรือการตอบของผู้ตอบแบบสอบถามนั้น เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปแก้ไขได้นะครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับแต่กรณีถ้าเกิดมีความผิดพลาดในการพิมพ์นะครับ เราก็ต้องแก้ไขให้มันถูกต้องครับ หรือหาตัวอย่างที่จะทดสอบนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง select case นะครับ ในกรณีตัวอย่างที่ คนที่อายุ สิบแปด ปีนะครับ แล้วอยู่ชั้นม สาม นะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วเขาควรจะอยู่ที่ชั้นม หก นะครับ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบเคสนี้ดูว่าเราจะใช้วิธีการตรวจสอบยังไงนะครับ เราใช้วิธี select case นะครับ อายุ สิบแปด ปีนะครับ จากนั้นเมื่อ select case แล้วนะครับ ตัวอย่างที่จะทำการตรวจสอบนะครับ ก็จะมีเฉพาะ สิบแปด ปี จากนั้นไปที่นะครับตัวแปรการศึกษานะครับ เลือกค้นหาค่า สาม นะครับ ซึ่งเราก็พบว่าเป็นเคสที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบกับแบบสอบถามดูว่ามีการลงบันทึกข้อมูลถูกต้องไหมตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้าย ถ้ามีความถูกต้องเราก็ต้องยอมรับนะครับในการตอบของผู้ให้ข้อมูลนะครับ ถือว่า ข้อมูลนะครับเชื่อถือได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นี่เป็นถือว่าเป็นวิธีการตรวจสอบวิธีการหนึ่งเพื่อตรวจสอบหาความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ซึ่ง เมื่อผู้ตอบแบบสอบถามตอบมาเช่นไร เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดพบว่ามีความผิดพลาดในการคีย์ข้อมูล เราก็แก้ไขให้มันถูกต้องครับ ตัวอย่างต่อมาก็คือการศึกษาของบิดาและมารดานะครับ ตัวอย่างที่ผมจะให้ทำการตรวจสอบนะครับ ก็คือนะครับเราจะพบว่านะครับการศึกษาของบิดามารดานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นการศึกษาที่มีระดับการศึกษาเดียวกันนะครับ เช่นนะครับ ถ้าคุณพ่อมีการศึกษาระดับประถมศึกษานะครับ คุณแม่ก็จะเป็นประถมศึกษาด้วยนะครับ ถ้าพ่อมต้นนะครับ คุณแม่ก็จะมต้นด้วยนะครับถ้าพ่อเป็นมปลายนะครับ คุณแม่ก็จะมปลายด้วยนะครับ หรือถ้าคุณพ่ออนุปริญญานะครับ คุณพ่อ คุณแม่ก็จะเป็นอนุปริญญาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณพ่อจบปริญญาตรีนะครับ คุณแม่ก็จะจบปริญญาตรีด้วยนะครับ เราจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีความเหลื่อมล้ำกันบ้างเล็กน้อย เช่น การศึกษาอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราก็คงไม่ตรวจสอบการศึกษาที่มีความแตกต่างกันหนึ่งระดับหรือสองระดับนะครับ แต่ผมคิดว่านะครับ เราอาจจะทำการตรวจสอบในการศึกษาที่มีความแตกต่างกันมาก เช่นนะครับ พ่อจบม.ปลายนะครับ แล้ว แม่มีการศึกษาต่ำกว่าประถมนะครับ เช่นเคสนี้นะครับ หรือเคสที่วงกลมนะครับ สีแดงนะครับ เป็นเคสที่น่าสนใจที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลว่ามีความถูกต้องหรือไม่นะครับ หรือเช่นพ่อจบปริญญาตรีแล้วแม่สำเร็จการศึกษาระดับประถมอย่างนี้นะครับ หรือในทางตรงข้ามนะครับ เช่นพ่อนะครับมีการศึกษาต่ำกว่าประถม แต่แม่นะครับสำเร็จปริญญาตรีเป็นต้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นเคสที่จะทำการตรวจสอบนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลพบว่ามีการ ลงข้อมูลถูกต้องนะครับ แล้วผู้ตอบแบบสอบถามตอบข้อมูลอย่างนั้นจริงๆนะครับ เราก็ต้องยืนตาม คำตอบของผู้ตอบนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่วิธีการหนึ่งที่จะตรวจสอบหาความผิดพลาดจากการลงโค้ดนะครับ หรือความผิดพลาดจากการพิมพ์ข้อมูล หรือการกำหนดรหัสเป็นต้นนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ชอบใจกดไลค์แบ่งปันกดแชร์ ติดตามกด Subscribe นะครับ ยินดีรับคำถามข้อเสนอแนะและคำติชมนะครับ โดยโพสต์ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ